คนเนี้ยเขาชื่อรังรองสิริวัฒน์เป็นสาวไฮโซนะ แล้วก็สามีเขาอะทำธุรกิจใหญ่มาก หล่อด้วยนะ และถ้าน้องทำให้เขาชอบได้นะ น้องจะมีงานเยอะมากเลยจ้ะ
วันนี้ไม่สะดวก
อืม ก็เนาะโทรมากระทันหันแบบเนี้ย ใครเขาจะไปว่างล่ะ
เสร็จละ ดูกระจก
อุ๊ยตาย สวยอะชอบ ดูแปลกตาไปเลยอะเท่าไหร่คะคุณน้อง
หนึ่งหมื่นบาทค่ะ